Iced coffee, macchiato, iced latte, cappuccino, espresso, Arm GoodSunday อะไรครับเนี่ย <laughs> ทุกคนคะ เมนูทั้งหมดนี้อาร์มไม่ได้ทำเองค่ะ แต่ใช้แค่นิ้วเดียวเท่านั้น
นี่ไงนิ้วเดียวสั่งงานได้จริง ด้วยเครื่องทำกาแฟ Philips รุ่นนี้ชงได้หลายเมนูมาก ทั้งเมนูกาแฟร้อนกาแฟเย็นกว่า 20 รายการเลิศเวอร์เหมาะสำหรับวัยรุ่นใจร้อน อยากได้กาแฟทันทีเมื่อเครื่องเปิดใช้งานก็ทำได้ เพราะเขามี Quick Start Technology เริ่มชงกาแฟได้ไวมากหลังเปิดเครื่อง ได้รสชาติกาแฟสดแบบไม่ต้องมีบาริสต้าเพราะยังสามารถปรับบดกาแฟได้ด้วยเป็นหัวบดกาแฟเซรามิก 100%แท็งน้ำจุใจชงกาแฟต่อเนื่องได้จุกๆคนชอบดื่มกาแฟนมแต่ไม่มีฝีมือการ steam นมห่วงเพราะตัวนี้มี
ไม่ต้อง
LatteGo เป็นนวัตกรรมใหม่ของการทำฟองนมได้นุ่มสุดๆ ไม่ต้องมีท่อ steam ทำฟองนม แล้วก็ไม่ยุ่งยากในการทำความสะอาดอีกด้วย แล้วสำหรับเมนูกาแฟเย็นที่เราใส่น้ำแข็งรสชาติก็ยังเข้มข้นไม่เจือจางเครื่องเขาคำนวณ
รส พอ
calibrate มาให้เรียบร้อยแล้วอร่อยไม่ต่างจากเครื่องดื่มร้อนเลยแหละ
อร่อย
และสำหรับเครื่องนี้ที่อาร์มชอบมากก็คือฟังก์ชัน My Coffee Choice สามารถบันทึกเมนูโปรดได้มากถึง 4 เมนูต่อ 1 user
สามารถปรับความเข้มปริมาณกาแฟและปริมาณนมที่ชอบได้เลย
จากนั้นก็ให้เครื่องบันทึกไว้ อยากกินเมื่อไหร่ก็กดปุ่มเดียว Philips ก็จัดให้เรียบร้อย
Philips
เครื่องทำกาแฟ Philips รุ่นนี้เขามีระบบขจัดคราบตะกรันในตัว ด้วยระบบ Aqua Clean
และทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติก่อนการปิดเครื่อง
ทุกคนอย่าลืมไปโหลด Philips Home ID App ด้วย
มีแจกสูตรเมนูเครื่องดื่มฟรีๆ ทั้งเมนูกาแฟ เมนูเครื่องดื่ม เมนูเพื่อสุขภาพ
อยากกินกาแฟแบบไม่งอบาริสต้าก็จัด Philips รุ่นนี้ได้เลย
เรียกว่ารุ่นนี้ล้ำกว่าเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติเมื่อก่อนเยอะเลยแหละ จัดไป